สุดอาลัย บุ๋มปนัดดาร่วมส่งน้องน้ำมนต์ รองนางสาวไทยที่จังหวัดอุบลราชธานี จากกรณีนางสาวมนชนิตหรือน้องน้ำมนต์ อายุ ยี่สิบสอง ปี รองนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พร้อมเพื่อนอีก สี่ คน ประสบอุบัติเหตุรถเก๋งชนต้นไม้เสียชีวิต สาม คน บริเวณสี่แยกคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นล่าสุดวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ หกสี่ วันฌาปนกิจน้องน้ำมนต์ ที่วัดผาสุการาม อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นางงามรุ่นพี่บุ๋มปนัดดาได้เดินทางมาร่วมส่งน้องน้ำมนต์ นางงามรุ่นน้องสู่สวรรค์ ซึ่งรับหน้าที่เป็นพิธีกรให้ภายในงานด้วย ด้วยบุ๋มโพสต์รูปภาพแสดงความเสียใจกับคุณแม่ เผยความในใจส่งน้องน้ำมนต์เป็นครั้งสุดท้าย กล่าวว่าร่วมส่งน้องน้ำมนต์สู่สวรรค์และเป็นกำลังใจให้ครอบครัว ช่วยบุญดูแลกันและกันตลอดไป ขอบันทึกความทรงจำอีกหนึ่งวันนะคะ ซึ่งทางคุณแม่ของน้องน้ำมนต์ก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณถึงน้ำใจบุ๋มปนัดดาที่มีต่อน้องน้ำมนต์และครอบครัว เผยว่าทางครอบครัวและญาติทุกคนขอขอบคุณ คุณบุ๋ม ดอกเตอร์ปนัดดาวงผู้ดี นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ให้เกียรติมาเป็นพิธีกรในงานส่งน้องน้ำมนต์ไปสวรรค์ น้ำมนต์เป็นบุญของลูกนะลูกที่มีพี่ๆรักและเอ็นดูกับหนูมากมายเหลือเกิน นางฟ้าของแม่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ